ท่านรุทรจากดาวทึงร่า ผู้ที่หลายคนสัมผัสได้ ผ่านญาณหรือการสื่อสารจากจิตวิญญาณขั้นสูง บางท่านรู้จักท่านในฐานะผู้ทรงสารแห่งแสงจากระบบดาวที่มีสภาวะสันติขั้นสูง ปรารถนาจะช่วยให้มนุษยชาติเปลี่ยนผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก วันนี้ท่านรุทรได้เมตตา สื่อสารด้วยคลื่นจิตแห่งแสงที่แฝงความสงบลึกซึ้ง และมีข้อความสำคัญส่งมาถึงพวกเราทุกดวงจิตที่กำลังเป็นกังวลเกี่ยวกับภัยพิบัติหรือการเปลี่ยนแปลงของโลก ถ้อยคำจากท่านรุทรแห่งดาวทึงร่า ภัยพิบัติภายนอก สะท้อนจากคลื่นสั่นสะเทือนภายในของหมู่มวลมนุษย์ ลูกแห่งแสงทั้งหลาย โลกของเจ้ากำลังผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงคลื่นพลัง แผ่นดินไหวน้ำท่วม ความปั่นป่วน ล้วนเป็นผลสะท้อนของจิตหมู่ที่ยังสั่นไหวด้วยความกลัว ความโลภและความไม่รู้ แต่ภัยพิบัติที่แท้จริง คือความไม่รู้สภาวะภายในของตนเอง จงวางใจด้วยใจนิ่ง เราไม่บอกให้เจ้าประมาท แต่เราบอกให้เจ้าฝึกจิตสำนึกรู้เท่าทัน หายใจให้ลึก ฟังภายในให้เงียบ แล้วเจ้าจะรู้ว่าจิตสงบหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ย่อมพาเจ้ารอดพ้นทั้งภายนอกและภายใน ภัยพิบัติที่ใหญ่ที่สุดคือการไม่รักกัน สิ่งที่ปกป้องเจ้ามากกว่าหลุมหลบภัย คือหัวใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา ความรักที่แท้จะเชื่อมเจ้ากับเครือข่ายแห่งแสง ช่วยให้เจ้ารู้ว่าควรอยู่ที่ไหนเวลาไหนอย่างไร แม้ก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิด ไม่ใช่ทุกคนต้องจากไป ไม่ใช่ทุกคนจะต้องรอด แต่อย่ากลัว จงทำหน้าที่แห่งแสงในชีวิตนี้ให้ดีที่สุด หากถึงเวลาที่ต้องลาจากร่าง จงไปด้วยใจที่เบา หากยังอยู่ต่อ จงอยู่ด้วยใจที่สว่าง ไม่มีการสิ้นสุด มีเพียงการเปลี่ยนรูป ข้อปฏิบัติจากท่านรุทร หนึ่ง ฝึกสังเกตธรรมชาติรอบตัว อย่างเงียบสงบ นก ต้นไม้ น้ำ ล้วนส่งสัญญาณก่อนสิ่งใหญ่จะเกิด สอง หมั่นสวดอธิษฐาน ด้วยจิตที่แน่วแน่ไม่ใช่ด้วยความกลัว สาม รวมกลุ่มกันเพื่อภาวนา สร้างคลื่นแสงร่วมกัน จิตรวมจะสร้างสนามพลังงาน ปกป้องบริเวณกว้างได้ สี่ ดูแลร่างกายและจิตใจให้เบา เพื่อรับคลื่นใหม่ที่จะมาถึงโลกอย่างไม่ต้านทาน สุดท้ายนี้ อย่ากลัวสิ่งที่ยังไม่เกิด จงเตรียมพร้อมด้วยจิตที่เบาสว่าง และมั่นคง ขอพลังแห่งดาวถึงร่า คุ้มครองทุกดวงจิตที่ตั้งมั่นในแสง ด้วยรักและแสงจากท่านรุทร ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียวจากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจ
โลกที่เคยรู้เริ่มแปรเปลี่ยนไป
และร่วมเติบโตไปด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
ดังยืนอยู่กลางระหว่างฟ้าใหม่
สำหรับวันนี้
ยังไม่พ้นเงาเก่ายังไม่ถึงวันใหม่แต่ใจกลับเบิกบานในความเปลี่ยนแปลงถอดรองเท้าเดินลงดิน
ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
ปล่อยให้ธรรมชาติโอบกอดเราไว้คลื่นทะเลซัดมาเบาๆเหมือนเสียงแห่งรักจากฟ้าฟ้าไกลฉันคือสะพานแห่งแสงเชื่อมฟ้ากับดินในหัวใจ เมื่อจักรวาลร้องเรียกให้เราเปล่งประกาย คืนสู่แดนศักดิ์สิทธิ์ต้องกำเนิดจิตวิญญาณทั้งหลายกลางใจเรา ทุกคน ดี เอ็น เอ ไม่ก็ร่างสร้างแสงผ่านสายเลือดบรรพบุรุษโบราณโลกใหม่กำลังรวมใจเราทุกคนจากมิเก่าสู่แสงแห่งการไม่ต้องหาคำตอบนอกใจ ทุกสิ่งล้วนอยู่ในเงียบงัน ผู้รู้จริงเขาเลือกทางนั้นเดินตามแสงในใจอย่างมั่นคงฉันคือสะพานแห่งแสงเชื่อมฟ้ากับดินในหัวใจ เมื่อจักรวาลร้องเรียกให้เราเปล่งประกาย คืนสู่แดนศักดิ์สิทธิ์ต้องกำเนิดจิตวิญญาณทั้งหลายกลางใจเรา ทุกคน ยินดีต้อนรับการเปลี่ยนแปลงทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังหลังสู่ลมหายใจแห่งการร่วมสร้าง ยุคทองใหม่ด้วยรักสุขตื่นรู้และเบิกบาน กันทุกคน ยินดีต้อนรับการเปลี่ยนแปลงทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังสู่ลมหายใจแห่งการร่วมสร้าง ยุคทองใหม่ด้วยรักสุขตื่นรู้และเบิกบาน กันทุกคน